Isuzu D-Max นะคันนี้ ยกคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์ชุดใหม่นะครับ อะไรแผ่นหวีลูกปืนนะครับ ตัวนี้เป็นแท้นะครับ เป็นแท้ ทีนี้ คันนี้ เจอสาเหตุอีกหนึ่งอย่างนะคือ ขาค้ำ ก้ามปู ตัวนี้นะฮะ เป็นรอยกินลึกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องหา น็อตตัวนี้กับ ขาค้ำนะฮะ เพิ่มเติม แผ่นคลัตช์บางแล้วนะครับ จะถึงหมุดแล้วกินจะถึงหมุดแล้วนะ นี่นะฮะ ชัดเจน ทีนี้ <coughs> ไอตัว ดูดนะฮะลูกปืนนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้มันจะทำให้งานเรามันไวขึ้นนะครับ ไวขึ้นมากๆเลยนะตัวดูดลูกปืนเนี่ยสมัยก่อนแล้วก็ DIY ทำนะหรือว่าใช้ อะไรวะกระดาษชุบน้ำแล้วตอกนะเอาตัวนี้เอาทำยังไง ไวไหม ลูกปืนนะน็อตมันก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันอ้าใช่ไหมครับขันให้มันอ้าเพื่อมันเกาะอยู่นะแล้วก็ กระแทกออกแบบนี้เลย ตามภาพ หลุดแล้วนะครับ นี่หลุดแล้ว นี่มันจะมาเกี่ยวกับหัวลูกปืนอย่างนี้นะแล้วก็ กระแทกออกเลยนะครับเขาเรียกค้อนดูดลูกปืนนี่แหละนะประมาณนี้นะ ตัวนี้ใช้ดีครับงานไวงานเร็วประกอบได้เลยแต่ว่ามาช้าตรงขาค้ำนี่แหละ เดี๋ยวให้ทีมงานวิ่งไป